สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการทาครีมค่ะ เป็นครีมทาตัวขาว นี่ของเคที่ดอคามาดนะคะ ก็เห็นหลายคนบอกว่าทำไมครีมตัวนี้เนี่ยแบบถึงเกลี่ยยากจัง ทำไมถึงทายากเอ่ย ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการทาค่ะ ปกติแล้วนะคะที่จริงอะครีมนี้มันต้องทาหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ แบบว่าผิวกำลังชุ่มชื่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทาลงไปจะทาง่ายมาก แต่ส่วนใหญ่ก็จะสาวๆเนาะก็จะแบบแต่งหน้าก่อน เป่าผมก่อนอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วแบบผิวก็จะแห้งไปแล้วอะตอนนั้นก็จะเกลี่ยยาก ก็เลย ก่อนที่เราจะทาเนี่ย ก็เลยใช้ไวท์เทนนิ่งที่เราบำรุงผิวนี่แหละ ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย ก็ทาลงไปก่อน ปกติเราก็ต้องทาครีมบำรุงผิวกันอยู่แล้วล่ะเนาะ <coughs> แต่ที่จริงอะไอคามาดอะไอเนี่ยก็มีมันเป็น whitening อยู่แล้วบำรุงผิวมีส่วนผสมของแอลกลูตาไทโอนแล้วก็ป้องกันแดด เอส พี เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็เป็นครีมทาตัวขาวด้วย คือมีหลายอย่าง <laughs> ในตัวเดียวเออ แต่ก็ทา whitening ที่เราใช้เพื่อให้มันเกลี่ยง่ายขึ้น ครีมอะครีมที่เราใช้อยู่เป็นปกตินั่นแหละ ยี่ห้ออะไรก็ได้ทาไปก่อน เสร็จแล้วเราก็มาทาพระเอกของเรา พระเอกหรือนางเอก นางเอกก็ได้ โอเค บีบออกมา ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะเห็นบางคนแบบว่า <laughs> บีบซะเยอะเลยอยากขาวอะไรอย่างเงี้ย ความจริงแล้วมันจะดูโบะค่ะ มันจะดูแบบเยอะไป ทาให้มันพอดีพอดีก็พอ ให้แบบดูธรรมชาติ ดู natural อะไรอย่างงี้ โอเค นี่ เวลาทาก็ทาอย่างเงี้ย มันจะได้เกลี่ยให้ทั่วถึง แปะแปะแปะเข้าไป แล้วเราค่อยมาอย่างนี้อีกทีหนึ่ง มันก็จะดูธรรมชาติ โอเค เกลี่ยง่ายมากเลยอะ นี่ สังเกตความแตกต่าง นี่คือข้างที่ทาค่ะ นี่คือข้างที่ไม่ได้ทา นี่ ดูเนียนกว่าเยอะเลย คือแบบไม่ต้องไปฉีดผิวหรือว่าไม่ต้องไปกินยาอะไรบำรุงมากมายเลย ก็ขาวอย่างนี้ได้แล้ว ดูดิ เนียนมากอะ โอเค วันนี้ก็แนะนำแค่นี้ละค่ะ ใครจะนำวิธีนี้ไปใช้ก็ได้นะ บ๊ายบาย